สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ คือ คริสเตียนควรดูหนังผี หรือ ดูหนังสยองหรือไม่ คริสเตียนควรจะใช้เวลาพักผ่อนของเรา ในการ ดูหนังผีหรือหนัง สยองหรือไม่ หนังสยองคืออะไรครับ หนังสยองก็คือหนังที่ผู้สร้าง ตั้งใจ สร้างขึ้นมาเพื่อจะ กระตุ้น ความกลัวของผู้ชม โดยมักจะมีภาพของเลือด และการฆาตกรรม การฆ่า ตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งเมื่อเราดูหนัง ประเภทนี้มาก ก็จะทำให้จิตใจของเรา เริ่มชาชิน แข็งกระด้าง และเฉยเฉย กับความ โหดร้ายที่จะเกิดขึ้น ในที่สุด เหมือนในบางประเทศอาจจะถึงขั้นบางคน เลียนแบบ ความรุนแรงมาใช้ในชีวิตจริง ใช่ไหมครับ ที่มีข่าวของคนที่ใช้อาวุธ ปืนนะครับ ทำการสังหารคนมากมาย เพราะว่าไปเลียนแบบไปชมสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเหล่านี้มา ซึ่ง การกระทำเช่นนั้นจะแตกต่างจากแนวความคิดของพระคัมภีร์ ที่ให้เราเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนสุภาพ ให้เราเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณา ในพระธรรมกาลาเทีย บทที่5นะครับข้อที่19ถึงข้อ23พูดถึงเรื่องของ การงานของเนื้อหนัง ที่เกี่ยวข้อง ที่เมื่อเราดูแล้ว เราสามารถจะพบ การงานของเนื้อหนัง เหล่านี้ได้ในหนังสยองหรือหนังผีที่เราชม การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดคือการล่วงประเวณี การโสโครกการเสเพ การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียง การแตกก๊กกัน การอิจฉากัน นี่คือการต่างๆที่เป็นการงานของในหนัง ซึ่งในหนังสยองซึ่งเต็มไปด้วยฉากฆาตกรรมนั้น ก็เข้าข่ายเรื่องของการเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยากันการฉุนเฉียวกันการฆ่ากันนี่ก็เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับ ลักษณะนิสัยที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นพระเจ้าอยากให้เราเป็นไงครับ ผลของพระวิญญาณคือความรัก ความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยน ทั้งหมดนี้จะไม่พบในหนังสยองแน่นอนใช่ไหมครับทั้งหมดนี้จะไม่พบในหนังผีหนังฆาตกรรมแน่นอน นี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงเกี่ยวกับหนังสยอง ส่วนหนังผีคืออะไรครับหนังผีก็คือหนังที่เกี่ยวกับ ผี วิญญาณชั่วต่างๆซึ่งคริสเตียนถูกห้าม ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยว ในกิจกรรม ของสิ่งเหล่านี้ดังที่เรารู้กันอยู่แล้วซึ่งหมายรวมถึงทั้งการไปชม การแสดง ของผีมารซาตานทั้งที่เป็นเรื่องจริงแสดงให้เห็นจริงๆ หรือ เป็นเรื่องที่ถ่ายทำมาเป็นภาพยนตร์ด้วยเช่นกัน ในเอเฟซัสบทที่2ข้อ16บอกว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราเป็นศัตรู กับมารซาตาน เราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนัง และเลือดแต่ต่อสู้กับภูตผีที่ครอบครอง ภูตผีที่มีอำนาจพวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคนี้ ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถาน1เปโตรบทที่5ข้อที่8พูดต่อไปว่ามารซาตานอยู่รอบๆตัวเราดังนั้น กิจกรรม หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น จากมารซาตานจากผีวิญญาณชั่ว เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวรวมทั้งการชม อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือการอัศจรรย์ของผีมารซาตานด้วย พระคัมภีร์สั่งให้เราต่อสู้กับมาร ไม่ใช่สั่งให้เราใช้เวลากับมารชมกิจกรรมของมาร คริสเตียนจะต้องดำเนินชีวิต ที่บริสุทธิ์และไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการของ มารและวิญญาณชั่ว ในโรมบทที่12ข้อที่1บอกว่า โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เป็นเครื่องบูชา อันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า อันเราจะเป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์และที่พอพระทัยพระเจ้าได้อย่างไร ถ้าเราไปนั่งชม หนังผีที่เกี่ยวกับวิญญาณชั่วหรือดูหนังสยองหนังฆาตกรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ใน1เทสะโลนิกาบทที่2ข้อที่12บอกว่า คือเตือนสติ หนุนใจ และกำชับให้ท่าน ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมต่อพระเจ้า ผู้ทรงเรียกท่านให้เข้ามาในแผ่นดินและใน พระสิริของพระองค์ อาจารย์เปาโลหนุนใจ เราบอกว่าให้ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมต่อพระเจ้าดังนั้นเราก็ต้องถามตัวเองว่าการที่เราเป็นคริสเตียนเป็นลูกพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ เป็นลูกพระเจ้าซึ่งเป็นศัตรูกับผีมารซาตาน จะเหมาะสมหรือไม่ที่เราไปนั่งชม กิจการของผีมารซาตาน ใน ภาพยนตร์ คริสเตียนจะต้องคิด และยุ่งเกี่ยวและเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่ดีและถวายเกียรติพระเจ้า ในฟิลิปปี บทที่ 4 ข้อที่ 8 บอกว่าไงครับ สุดท้ายนี้ พี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลายจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้ จงคิด จงทำสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้คือสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์หนังผีหนังฆาตกรรมนี้ไม่บริสุทธิ์แน่นอนสิ่งที่น่ารักไม่น่ารักด้วย สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญแน่นอนหนังฆาตกรรมหนังผีไม่ควรแก่การสรรเสริญ รวมทั้งถ้ามีสิ่งใดยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่อง หนังผีหนังฆาตกรรมไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ายกย่องไม่ได้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราคิดอยากให้เราใคร่ครวญอยากให้เรา กระทำดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าบอกไว้ เราจะ ทำลายความคิด ที่มีเหตุผลจอมปลอม ที่เป็นอุปสรรคที่ขัดขวาง ทำให้เรา ไปไม่ถึงพระเจ้าห่างไกลจากพระเจ้าได้ใน2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 5 ได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า และ ต่อสู้ทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้ายึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงว่าเมื่อเรารับสิ่งที่มาจากมารซาตานเข้าไปเรื่อยๆในเรื่องของความรุนแรงถ้าเป็นหนังสยดสยองหนังฆาตกรรมหรือในเรื่องของผีมารซาตานเมื่อเรารับเรื่องนี้ไปเรื่อยในที่สุดแล้วมันจะไปเป็นป้อมค่าย เป็นป้อมค่าย ที่อยู่ในความคิดของเรา และ เราจะไม่สามารถจะทำลายมันได้ง่ายๆพระคัมภีร์บอกให้เราทำลาย ป้อมค่ายความคิดที่จะเกิดขึ้นในใจของเราดังนั้นพระคัมภีร์ไม่ได้เราสร้างป้อมค่ายที่ต่อสู้ขัดขวางความรู้ของพระคริสต์การชมหนังสยดสยองการชมหนังผีเป็นการสร้างป้อมค่ายแต่พระคัมภีร์บอกให้เราทำลายสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องที่ น้อมนำให้เราออกนอกทางพระคริสต์ให้ทำลายออกไป นี่คือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าบอกใน2โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่พูดถึง ในเรื่องของว่าเราเป็นคริสเตียนเราควรที่จะดูหนังผีหรือหนัง สยดสยองที่มีฉากฆาตกรรมที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องหรือไม่ ก็คือไม่ควร ผมก็ไม่ได้หมายความว่าหนังหรือภาพยนตร์ เป็นสิ่งที่ไม่ดี หนังภาพยนตร์เรื่องที่ดีๆก็มีมากให้กำลังใจเราก็มีมากทั้งหนังคริสเตียนและหนังที่ไม่ใช่หนังคริสเตียนแต่มีแนวคิดที่ให้กำลังใจมีแนวคิดที่หนุนใจ ดูได้ ไม่ได้หมายความว่าหนังที่เราดูนั้นอาจจะมีฉาก รุนแรงบ้างไม่ได้เลยเพราะว่าหนังนั้นก็คนที่เป็นคนสร้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวโลกก็เป็นเรื่องปกติที่อาจจะมีหนังที่มีฉากรุนแรงบ้างแต่คำว่าบ้างไม่ใช่มีทุกฉากเลยมีทุกตอนเลยมีทุกซีนเลยฆ่ากันทั้ง เรื่องเลยเหมือนเช่นหนังเรื่อง ศุกร์13เป็นต้นหนังเรื่องศุกร์13นี่เกือบทุกฉากเกือบทุกซีนมีการฆ่ากันเลือดสาดเต็มจอจนกลิ่นเลือดคลุ้งออกมาจากจอมาถึงผู้ชมเลยนั้นหนังประเภทอย่างเงี้ยเราก็เป็นไงฮะไม่ควรไปดูเพราะว่ามันตั้งใจจะให้มีแต่ฉากเหล่านั้นมากมายเพื่อจะกระตุ้นให้เราเกิดความตื่นเต้นเมื่อไหร่นะคนคนนี้จะตายเมื่อไหร่นะคนคนนี้จะถูกฆาตกรฆ่าให้เราตื่นเต้นและถ้าเป็นหนังผีให้เราเกิดความกลัวอยู่ก็โผล่ขึ้นมาทันทีให้เราตกใจให้เส้นให้เลือดของเราสูบฉีด นี่ก็คือสิ่งที่ผู้สร้างตั้งใจสร้างนะครับนั่นก็สิ่งที่บอกก็คือเราไม่ควรจะไปดูหนังที่เกี่ยวกับ เรื่องอย่างนั้นหรือหนังที่เกี่ยวกับผีหนังที่ยกย่องผีเช่นหนังเกี่ยวกับเรื่องของซอมบี้นะครับหนังเกี่ยวกับเรื่องของแวมไพร์ หนังเกี่ยวกับเรื่องต่างๆพวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถวายเกียรติพระเจ้าซึ่งเราที่เป็นคริสเตียนนั้นไม่ควรเข้าไปดู พระเยซูนั้นอยู่ในชีวิตของเรา2โครินธ์บทที่13ข้อที่5ครับบอกว่าจงพิจารณาตัวเองดูว่าท่านทั้งหลาย ดำรงอยู่ในความเชื่อหรือไม่ จงพิสูจน์ตัวเอง พวกท่านไม่ตระหนักว่าพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในท่านทั้งหลายหรือ เราต้องตระหนักว่าพระเยซูนั้น สถิตอยู่ในเรา และก็โรมบทที่8ข้อที่9พูดบอกว่าไงครับถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้ว ท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนัง แต่อยู่ในพระวิญญาณ และ ใน1โครินธ์บทที่6ข้อ19 20ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตอยู่ ในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่าน ได้รับจากพระเจ้า ท่านทั้งหลายจึงไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง เพราะพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาที่สูงฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิดพระคัมภีร์ทั้งหมด 2-3 ข้อนี้ได้บอกให้รู้ว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ร่างกายของเรา เป็นพระวิหาร ร่างกายของเราเป็นบ้านพระเจ้าพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา และพระองค์สถิต กับเรา ลองนึกภาพดูสิครับพระเจ้าสถิตกับเราก็หมายความว่า พระเจ้า ไปกับเราทุกที่ ไม่ว่าเราจะไปเรียนหนังสือพระเจ้าก็ไปกับเราเมื่อเราจะไปทำงานพระเจ้าก็ไปกับเราไม่ว่าเราจะไปนั่งดูหนัง ผี หนังสยดสยองหนังฆาตกรรม ทั้งเรื่อง พระเจ้าก็ ไปนั่งดูกับเรา แล้วเราลองถามตัวเองดูซิว่ามันถวายเกียรติพระเจ้าไหม การพาพระเยซู ไปนั่งดูหนังผี ซึ่งเป็นศัตรูที่พระเยซูมาทำลายกิจการของมารและสมุนของมัน และเราพาพระเยซูไปนั่งดูหนังที่ยกย่องหนังที่สรรเสริญ ผีมารซาตาน พระเยซูจะรู้สึกอย่างไร พระเยซูมาตายที่ไม้กางเขน เพื่อบาปของเราทุกเรื่อง รวมทั้งบาปฆาตกรรมด้วย รวมทั้งบาปฆ่าคนด้วย พระเยซูมาตายที่ไม้กางเขน เพื่อบาป ที่เราเป็นฆาตกรรมการฆ่าคนแต่เรากำลังจะพาพระเยซู ไป พักผ่อนด้วยการดูหนังฆาตกรรมทั้งเรื่อง มันจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือเปล่านั้นด้วยหลักการนี้ เราก็สรุปได้ว่าคริสเตียน ไม่ควรที่จะดูหนังผี คริสเตียนไม่ควรที่จะดูหนังที่เป็นสยดสยองเพราะตรงกันข้ามกับพระลักษณะ ของพระเจ้าและ ไม่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ดังนั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านที่จะบอกลูกบอกหลานบอกคนที่อยู่ภายใต้ความดูแลของเราและคริสเตียนเป็นไงครับก็ไม่ควรไปดูหนังประเภทนี้นะครับก็ให้เราหลีกเลี่ยงก็จะดีกว่านะครับเพราะว่าเพื่อจะเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้หลักการที่ให้ในวันนี้กับเราทำให้เรารู้ว่าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าสถิตอยู่ในเราและพระเจ้าไปกับเราในทุกหนทุกแห่งขอให้เราถวายเกียรติพระเจ้าในสิ่งที่เราชมในสิ่งที่เราดูในภาพยนตร์ที่เราไปพักผ่อนหย่อนใจขอให้ไม่มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของผีมารซาตานหรือไม่เกี่ยวข้องกับการฆ่าการฆาตกรรมเพื่อจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์เราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ขอให้ความคิดของเรานั้น อยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอไม่ให้สิ่งต่างๆนั้นเข้ามาสร้างเป็นป้อมปราการในความคิดในจิตใจของเราอย่าให้เราใจแข็งกระด้างเมื่อได้ ถูกอิทธิพลของหนังเหล่านั้นขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เราถามเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยนะครับท่านเจ็บป่วยที่ไหนเอามือวางที่นั่นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราสั่งแล้วมันจะหายไปเมื่อเราอธิษฐานเสร็จแล้วอย่าลืมทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ด้วยความเชื่อนะครับพระเจ้าจะรักษาท่านพร้อมนะครับ เอามือวางตรงที่เจ็บป่วยนะครับถ้ามีคนป่วยอยู่ข้างๆท่านก็วางเขาเลยครับถ้าเป็นตัวของท่านเองก็เอาวางตรงจุดที่เจ็บป่วยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บนั้นจงออกไปจากร่างกายของทุกคนไม่ว่าเขาจะฟังอยู่ณที่มุมใดของโลกเพราะว่าสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางถ้าความเจ็บปวดนั้นมาจากอุบัติเหตุในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอการแตะต้องขอการรักษาให้อาการนั้นหายไปเดี๋ยวนี้ อาเมน ลองขยับดูนะครับด้วยความเชื่อพระเจ้าจะรักษาท่านแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน อาเมน อา เมน อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้ ครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข